สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับ ซึ่ง อี พี นี้เป็นของชาวลัคนาราศีเมถุน ช่วง สาม เดือนแรกต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงการงานการเงินจะเกิดอะไรขึ้น ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิป วันนี้ผมมีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับกับกิจกรรมตรวจหาลัคนาให้กับคุณผู้ฟังทางบ้าน แบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพียงแค่คุณผู้ฟังนั้นร่วมกิจกรรมสนุกๆกับทางช่องหัวใจนาคาของเรา โดยการแชร์คลิปที่คุณกำลังดูอยู่นี้ไปยังกลุ่มใน Facebook สาม กลุ่ม พร้อมกดปุ่มติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ หลังจากนั้นให้คุณผู้ฟังนั้นแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามานะครับ พร้อมกับส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดที่แน่นอนเข้ามาเราจะมีแอดมินคอยให้บริการตรวจหาลัคนาและราศีที่ถูกต้องให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านอยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนกิจกรรมข่าวประชาสัมพันธ์ต่อมานะครับ สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดสนใจบูชาแผ่นยันมหาโภคทรัพย์นะครับ เป็นยันหนุนดวง โดยผมจะนำเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของคุณผู้ฟัง มาผูกดวงคำนวณหาลัคนาที่ถูกต้องแล้วเขียนดวงคุณผู้ฟังนั้นลงไปในแผ่นดวงนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นแผ่นทองเหลือง หลังจากเขียนแผ่นดวงเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะนำแผ่นดวงนี้ไปสวดคาถาหนุนดวงชะตาให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านนั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นผมก็จะนำแผ่นดวงนี้นะครับ ส่งกลับไปให้คุณผู้ฟังทางบ้าน เพื่อนำไปสวดบูชาหนุนดวงชะตาของตนเองต่อไป หรือถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยนะครับ ก็นำแผ่นดวงนั้นไปหล่อเป็นพระประธานนะครับ ในอนาคตต่อไปเป็นการฝากดวงไว้กับพระพุทธเจ้าหรือว่าบารมีแห่งพุทธคุณนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการหนุนดวงเสริมดวงของคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับ ยิ่งเอาไปหล่อเป็นพระพุทธรูปนะครับ ในตามคติโบราณเชื่อว่าถ้าเกิดใครสร้างพระประธานหรือว่าพระพุทธรูปเนี่ยจะช่วยให้ดวงนั้นกลับมาดีขึ้นนะครับ หากสิ้นภพนี้ไปก็จะไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้ามีรัศมีกายสว่างไสวมาก หรือถ้ากลับมาเกิดเป็นคนก็จะส่งผลทำให้คุณนั้นเป็นคนที่มีอำนาจบารมีมีความสมบูรณ์ด้วยทรัพย์และสมบัตินั่นเองนะครับ อันนี้ก็สนใจติดต่อเข้ามาได้แล้วกันนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการบูชาแผ่นดวงนะครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีแอดมินคอยทำหน้าที่บริการคุณผู้ฟังอยู่นะครับ เอาเป็นว่าเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเราก็ไปติดตามรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมๆกันได้เลยนะครับดวงการงานการเงินช่วง สาม เดือนแรกต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเกิดอะไรขึ้นครับ และอย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราโดยการกดปุ่มติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับ การงาน ดวงการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนมีดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวนะครับ และก็มีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะซึ่งดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นไป จนถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนภพกัมมะยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพสุภะทำมุมตีโกณถึงลัคนานะครับตรงนี้ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นได้รับอานิสงส์ของดาวพฤหัสมาเต็มๆเลยนะครับซึ่งในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาเชื่อว่าดาวพฤหัสเนี่ยทำหน้าที่เรื่องของการเปิดประตูบุญแล้วก็เป็นหัวหน้าฝ่ายสุภเคราะห์นะครับทำหน้าที่เรื่องของการส่งบุญกุศลมาแก่ดวงชะตาของชาวสิบสองราศีซึ่งในมุมตีโกณของโหราศาสตร์เนี่ยมันจะเป็นมุมที่ดาวนั้นสามารถส่งพลังมาถึงตัวคุณได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเลยส่งผลทำให้ดวงการงานของชาวราศีเมถุนจากนี้เป็นต้นไปมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายก็จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือได้เป็นอย่างดีในช่วงต้นปีนี้ถือได้ว่านะครับดวงการงานนั้นมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากใครที่ทำงานประจำอยู่นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะมีความสำเร็จมีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือว่าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่เช่นเดียวกันนะครับดาวพระราหูที่เป็นเจ้าเรือนภพสุภาก็ไปอยู่ที่เรือนภพวินาศอยู่ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมเลยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียงการโดนใส่ร้ายใส่ความนะครับเพราะว่าช่วงนี้ดวงการงานของคุณค่อนข้างเด่นเลยนะครับมีโอกาสโดนคนอิจฉาโดนคนกลั่นแกล้งได้อันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับดาวพระพุธที่เป็นดาวประจำตัวของคุณนั้นนะครับซึ่งในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองมกราคมดาวพระพุธไปอยู่ที่เรือนภพมรณะนะครับสิบสองมกราคมไปจนถึงสิบกุมภาพันธ์เนี่ยดาวพระพุธจะมีการพักองศาเดินโคจรถอยหลังมาอยู่ที่เรือนภพปัตตนินะครับอันดับแรกนะครับข้อดีก่อนเลยดาวประจำตัวของคุณได้ออกจากเรือนภพที่ไม่ดีมาอยู่ที่เรือนภพปัตตนิเล็งมาที่ลัคนาของคุณนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงพักหายใจหายเหนื่อยของชาวราศีเมถุนนะครับแต่ด้วยความที่ดาวนั้นเดินถอยหลังนะครับมันก็อาจจะส่งผลทำให้ชาวราศีเมถุนขาดแรงบันดาลใจหรือว่าขาดพลังในการใช้ชีวิตนิดหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็อาจจะต้องหาแรงบันดาลใจ active นิดนึงนะครับดาวการงานอยู่ในภพที่ดีแล้วนะครับในช่วงนี้เพียงแค่ตัวคุณนั้นอาจจะต้องหาแรงบันดาลใจหาแรงจูงใจในการที่จะทำงานหรือว่าการดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับยิ่งในช่วงของวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวแห่งความสำเร็จและเป็นดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะอีกหนึ่งดวงนะครับจะเคลื่อนย้ายออกจากเรือนภพมรณะไปอยู่ที่เรือนภพสุภาเป็นช่วงที่ดวงการงานของชาวราศีเมถุนนั้นค่อนข้างโดดเด่นและมีเกณฑ์สำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะครับดาวพฤหัสกับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรช่วงนี้นะครับเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดจะเข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีซึ่งก่อนหน้าวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นั้นดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะที่เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดไปอยู่เรือนภพมรณะนะครับมันอาจจะมีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนหรือว่าบริวารคนรอบข้างเนี่ยไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไหร่แต่หลังจาก สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะกลับมาดีและโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวใหญ่ดาวพฤหัสก็เป็นดาวใหญ่นะครับมันมีเกณฑ์ความสำเร็จแบบใหญ่ๆเข้ามาด้วยนะครับโดยเฉพาะข่าวดีจากแดนไกลภพสุภาเป็นภพแดนไกลใครที่ทำงานในเรื่องของการติดต่อสื่อสารงานด้านต่างประเทศนะครับงานออนไลน์หรืองานเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นเบื้องลึกเบื้องหลังงานแดนไกลตรงนี้นะครับอาจจะมีข่าวดีเข้ามาหรืออาจจะได้รับข่าวดีจากเพื่อนที่มาจากแดนไกลก็ได้นะครับก็เรียกได้ว่ามันมีความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่เข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการงานที่มาจากแดนไกลนะครับทีนี้มาถึงในช่วงของวันที่สองมีนาคมไปจนถึงวันที่สิบแปดมีนาคมนะครับดาวพระพุธที่เป็นดาวประจำตัวของคุณจะมีการเคลื่อนย้ายออกจากเรือนภพมรณะไปอยู่ที่เรือนภพสุภะนะครับดาวประจำตัวของคุณไปอยู่เรือนแห่งความสำเร็จดาวการงานไปอยู่เรือนแห่งความสำเร็จนะครับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวแห่งความสำเร็จอีกหนึ่งดวงก็ไปอยู่ที่ภพแห่งความสำเร็จส่งผลทำให้ในช่วงนี้ดวงการงานและตัวตนของชาวราศีเมถุนนั้นค่อนข้างโดดเด่นมีเกณฑ์สำเร็จเป็นอย่างมากเพราะอะไรถึงพูดขนาดนั้นนะครับอันดับแรกเลยดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์เป็นคู่ประชาสัมพันธ์ใครที่ทำงานเซลล์นะครับงานที่ต้องใช้การติดต่อสื่อสารการดีลงานในเรื่องของงานแดนไกลอะไรต่างๆพวกนี้มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับและใครต้องการที่จะเซ็นเอกสารเซ็นสัญญานะครับในเรื่องของการลงทุนการทำงานช่วงนี้ถือว่ามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะครับดาวพระพุธกับดาวพฤหัสเนี่ยคู่นี้เป็นคู่นักปราชญ์นะครับอย่างที่บอกว่าเรื่องของคำพูดการเจรจาช่วงนี้ค่อนข้างดีค่อนข้างโดดเด่นเลยนะครับใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารงานที่ต้องอาศัยการใช้คำพูดเนี่ยนะครับช่วงนี้คุณพูดอะไรออกไปคนมักจะเชื่อนะครับมักจะหลงคารมคุณได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และใครที่ต้องการจะเซ็นสัญญาเริ่มธุรกิจเริ่มงานอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะครับต้องขอบอกว่าโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงของวันที่สองมีนาคมไปจนถึงวันที่สิบแปดมีนาคมและต่อมานะครับในช่วงของวันที่สิบห้ามีนาคมไปจนถึงวันที่สิบสี่เมษายนนะฮะช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์จะมีการเคลื่อนย้ายออกจากเรือนภพสุภาไปอยู่ที่เรือนภพกัมมะแล้วนะครับทีนี้จะเป็นเรื่องของการงานโดยตรงแล้วนะครับเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับในทางโหราศาสตร์เขาก็เชื่อว่าเป็นดาวแห่งความสำเร็จอีกหนึ่งดวงนะนะครับและเขาก็เป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะนะครับอย่างที่บอกว่าเรื่องของเพื่อนนะครับเรื่องของงานที่มาจากแดนไกลการเข้าสังคมการพบเจอคนหมู่มากช่วงนี้จะตอบโจทย์ในเรื่องการงานของคุณได้เป็นอย่างดีมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนการงานยังคงโคจรอยู่ที่เรือนภพสุภะดาวพระพุธที่เป็นดาวประจำตัวของคุณก็อยู่ที่เรือนภพสุภะนะครับทำมุมตีกวนมายังลัคนาของตัวคุณอีกนะครับแน่นอนว่าค่อนข้างโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะครับต่อมานะครับผมในช่วงของวันที่สิบหกมีนาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงวันที่ สี่ เมษายนนะครับดาวพระพุธที่เป็นดาวประจำตัวของคุณนั้นจะมีการเดินโคจรไปอยู่ที่เรือนภพกัมมะนะฮะช่วงนี้การงานจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะการเจรจาพูดคุยงานเซลล์การที่ต้องใช้คำพูดนะครับดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์เป็นคู่ประชาสัมพันธ์และเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญานะครับช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เซ็นสัญญาร่วมโปรเจกต์งานใหญ่ๆเข้ามานะครับใครที่ต้องการจะริเริ่มหรือเซ็นสัญญาลงทุนทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะฮะเรียกได้ว่าดวงการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในช่วง สาม เดือนแรกต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีเกณฑ์ดีประสบความสำเร็จนะครับมีโอกาสได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะครับรวมไปถึงเรื่องของธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนนะครับมีเกณฑ์การได้เซ็นสัญญาร่วมหุ้นร่วมลงทุนทำอะไรกับคนอื่นเนี่ยนะครับถือว่ามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จดีเป็นอย่างมากหรือใครที่ทำงานประจำเป็นงานเซลล์งานที่ต้องอาศัยคำพูดงานค้าขายที่ต้องใช้คำพูดนะครับที่ต้องอาศัยหลักความเชื่อมั่นนะครับในเรื่องของการพูดเพื่อสร้างความเชื่อมั่นสร้างแรงบันดาลใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในช่วงจังหวะนี้ถือว่าดีและมีเกณฑ์โดดเด่นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะงานที่ต้องพบปะผู้คนเข้าสังคมเจอคนหมู่มากอันนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยนะครับก็เรียกได้ว่าจากนี้เป็นต้นไปดวงการงานจะกลับมาดีกลับมาปังและรุ่งเรืองเป็นอย่างมากนะครับแต่ในช่วงของต้นเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์อันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดอันนี้มีเกณฑ์มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งมีโอกาสโดนหักหลังได้นะครับแต่ถ้าเกิดเลยวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปแล้วดวงการงานของคุณนั้นจะมีแต่เกณฑ์ดีๆมีโอกาสสำเร็จนะครับคนใกล้ตัวจะสนับสนุนคุณได้เป็นอย่างดีเลยการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับผมคุณมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพการงานนะนะครับซึ่งดาวพฤหัสนั้นยังคงอยู่ที่เรือนภพสุภะยาวไปจนถึงวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลยนะครับยิ่งหลังจากวันที่แปดเมษายนเป็นต้นไปนะดาวพฤหัสจะเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่เรือนกัมมะได้เกษตราธิบดีเรียกได้ว่าปีนี้ทั้งปีนะชาวราศีเมถุนนะครับมีเกณฑ์ที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวมีความสำเร็จเกี่ยวกับการงานเข้ามาแบบยิ่งใหญ่เลยนะฮะอยากให้คุณนั้นไปเสริมพลังดาวให้กับดาวพฤหัสเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับให้ดวงการงานของคุณนั้นปังและมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นไปอีกโดยการไปถวายเป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะครับหน้าตักตั้งแต่ห้านิ้วขึ้นไปได้หมดเลยหรือถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยอยากให้ไปทำบุญในเรื่องของการสร้างพระประธานเป็นพระปางสมาธิได้ยิ่งดีเลยนะนะครับอันนี้จะช่วยหนุนดวงเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณให้ดีและปังสำเร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองหากทำบุญเป็นจำนวนเงินควรลงท้ายด้วยเลขสิบเก้านะครับเพราะว่าเลขสิบเก้าเนี่ยคือกำลังของดาวพฤหัสบดีส่วนการกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมหากมีโอกาสเนี่ยผมอยากให้ไปกราบบูชาพระคู่บ้านคู่เมืองตามจังหวัดของคุณก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าในกรุงเทพก็ไปกราบพระแก้วมรกตนะครับหรือว่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับผมหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับหรือว่าจะเป็นพระพุทธชินราชก็ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเป็นพระปางสมาธิหลวงพ่อโสธรพระแก้วมรกตเนี่ยจะค่อนข้างดีเป็นอย่างมากเลยนะครับส่วนการหาวัตถุมงคลพกติดตัวแน่นอนว่านะครับช่วงนี้นะครับแขวนหลวงพ่อโสธรนะครับหรือว่า นะครับที่บ้านควรมีพระแก้วมรกตพกติดบ้านไว้ก็ดีเหมือนกันหรือว่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรพกติดบ้านไว้นะครับอันนี้จะช่วยเสริมพลังดาวพฤหัสนะครับให้ดวงการงานของคุณนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับมีความร่มเย็นเป็นสุขทำอะไรก็สำเร็จได้อย่างง่ายดายเนาะนะครับอันนี้ก็ต้องขอฝากชาวลัคนาราศีเมถุนไปด้วยนะครับ การเงินดวงการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนมีดาวพระจันทร์เป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะนะครับแล้วก็มีดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนภพลาภะนะครับ ซึ่งในช่วงต้นเดือนนั้นนะครับผมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับดาวพระอังคารที่เป็นเจ้าเรือนภพลาภะยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพอริช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะนะครับเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับพยายามเก็บเงินไว้กับตัวก่อนอย่าเพิ่งไปลงทุนอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะมันมีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายเข้ามาอยู่นะครับโดยเฉพาะเงินก้อนใหญ่นะครับบวกกับที่เรือนภพกระดุมพระนั้นโดนดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เป็นคู่ศัตรูกันเล็งมาที่เรือนภพการเงินนะครับมันทำให้ช่วงนี้นะครับต้นเดือนไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะเทศกาลปีใหม่หรือเปล่านะนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะครับเรื่องของการเงินนะครับหมุนเงินไม่ทันนะช่วงนี้ยังไงก็บริหารจัดการให้ดีแต่พอหลังจากผ่านพ้นวันที่สิบหกมกราคมเป็นต้นไปดาวพระอังคารจะมีการเดินโคจรไปอยู่ที่เรือนภพปัตตนินะครับอยู่ร่วมกับดาวพระพุธเล็งมาที่ลัคนาของตัวคุณดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวของคุณด้วยนะครับข้อดีเลยอันดับแรกดาวพระอังคารเล็งมาที่ลัคนาเนี่ยนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภพุ่งเข้ามาหาตัวคุณด้วยนะครับและดาวพระอังคารนั้นอยู่ที่เรือนภพปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่ครองนะครับหุ้นส่วนด้วยเช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้คุณมีเกณฑ์มีความโชคดีในเรื่องของคนรักคู่ครองอาจจะสนับสนุนช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินได้นะครับหรือว่าธุรกิจการงานที่ทำแบบมีหุ้นส่วนช่วงนี้ก็มีเกณฑ์นะที่จะได้ผลกำไรหรือว่าผลตอบแทนกลับมาเป็นตัวเงินนะครับแบบเป็นเงินก้อนใหญ่กลับมาด้วยแต่สิ่งที่ต้องระวังนั้นก็คือดาวพระพุธกับดาวพระอังคารเป็นคู่ปากเสียนะครับช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของคำพูดนิดนึงนะนะครับตั้งแต่สิบหกมกราคมไปจนถึงยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับหากทำงานแบบมีหุ้นส่วนต้องระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของคำพูดคำจาเวลาพูดอะไรออกไปนะครับควรกลั่นกรองนะครับคิดให้ดีนิดนึงบางทีมันอาจจะไปทิ่มแทงทำให้คนอื่นนั้นรู้สึกไม่โอเคในเรื่องของคำพูดคุณได้และในช่วงของวันที่สิบเก้ามกราคมนะครับยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าดาวพระศุกร์ที่เป็นเจ้าเรือนภพวินาศและเป็นเจ้าเรือนภพอริจะมีการเดินโคจรถอยหลังมาอยู่ที่เรือนภพปัตตนินะครับข้อดีอันดับแรกคือไม่มีดาวอะไรที่เป็นคู่ศัตรูกับดาวพระเสาร์เล็งมาที่เรือนการเงินแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีความผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นแต่ด้วยความที่ดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะอยู่กับดาวพระเสาร์นะครับเป็นคู่ธาตุไฟมันก็มีเกณฑ์ดีแหละแต่สิ่งที่ไม่ดีคือมันเป็นภพมรณะมันเล็งมาที่การเงินนะครับระวังเรื่องของเพื่อนนะครับหากใครมาขอยืมตังค์หรือมาขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงินปฏิเสธได้ปฏิเสธไปก่อนอย่าใจอ่อนนะชาวราศีเมถุนนะครับเก็บเงินไว้กับตัวก่อนช่วงต้นปีช่วงของต้นเดือนค่าใช้จ่ายก็เยอะแล้วนะครับช่วงนี้มีคนมาขอความช่วยเหลือก็อย่าเพิ่งใจอ่อนนะครับพยายามบริหารจัดการเงินให้ดีนะครับอย่าเพิ่งใจอ่อนอย่าเพิ่งเชื่อใครในเรื่องของการเงินและพอมาถึงในช่วงของวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะจะเดินโคจรไปอยู่ที่เรือนภพสุภาแล้วนะครับอย่างที่บอกว่าเรื่องของเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดนะครับหรือว่าคนรอบตัวเนี่ยก็จะกลับมาให้คุณมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับเรื่องของความเป็นมรณะเรื่องของความไม่ดีต่างๆเนี่ยก็ได้หลุดพ้นออกไปแล้วนะครับเรื่องการเงินก็จะมีความผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นแต่ข้อเสียคือดาวประจำตัวของคุณนั้นไปตกภพมรณะช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับอาจจะเจ็บป่วยโดยเฉพาะเรื่องของโรคทางช่องปากนะครับกระเพาะอาหารลำไส้อะไรต่างๆนะครับควรทานข้าวให้ตรงเวลานะครับชาวลัคนาราศีเมถุนอันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากนะครับและก็ในช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับดาวพระศุกร์ที่เป็นเจ้าเรือนอริและวินาศจะมีการเดินโคจรมาอยู่ที่เรือนภพมรณะนะครับอยู่กับดาวพระเสาร์อีกเช่นเคยช่วง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ไปจนถึง หนึ่ง เมษายนช่วงนี้ค่าใช้จ่ายก็จะกลับมาเยอะอีกแล้วนะครับมีโอกาสที่จะเงินรั่วเงินไหลได้ง่ายโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะต้องดูแลกันนิดนึงนะนะครับเรื่องของบ้านอาจจะมีการได้ซ่อมแซมบ้านหรือมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับทางบ้านหรือว่าคนในครอบครัวเข้ามานะครับผมหรือถ้าเกิดมองในแง่ดีนะนะครับดาวพันธุไปอยู่ที่เรือนมรณะเนี่ยก็มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับมีโอกาสได้ย้ายบ้านซื้อบ้านหลังใหม่นะครับหรือใครที่อยู่บ้านเช่าก็มีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนนะครับปรับปรุงหรือมีการย้ายที่อยู่อาศัยนะครับหรือว่าใครที่มีบ้านประจำอยู่แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่ต้องมารีโนเวทหน่อยนะครับช่วงของปีใหม่นะครับผมอ่าก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีนะนะครับที่จะได้ปรับปรุงบ้านให้น่าอยู่ให้มีมุมดีๆเข้ามานะครับเพื่อที่จะเปิดรับสิ่งดีๆในช่วงของปีใหม่นั่นเองเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองดีๆนะครับอ่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของบ้านเข้ามานั่นแหละนะครับก็ยังไงบริหารจัดการให้ดีเนาะสำหรับในเรื่องของการเงินส่วนข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับผมคือดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพอริไปอยู่มรณะนะครับ แน่นอนว่าดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เป็นคู่ศัตรูกันแต่ด้วยความที่ดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนอริอริเป็นมรณะหมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรูนะครับช่วงนี้ดวงการงานของคุณเด่นนะอาจจะมีศัตรูเกิดขึ้นลับๆอาจจะมีคนมาอิจฉาหมั่นไส้คุณได้นะครับแต่ด้วยความที่ดาวอริไปตกมรณะศัตรูคู่แข่งอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยจะแพ้ภัยตนเองไปในท้ายที่สุดนะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้ใครที่คิดไม่ดีกับชาวราศีเมถุนเนี่ยเขาจะแพ้ภัยตนเองนะครับชาวราศีเมถุนไม่ต้องออกแรงไม่ต้องไปสู้รบตบมือกับใครนะนะครับอยู่หล่อๆสวยๆเลยนะครับสุดท้ายแล้วเขาจะแพ้ภัยตนเองไปในท้ายที่สุดแต่ในเรื่องการเงินอาจจะต้องบริหารจัดการให้ดีนะหลังจากหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปดวงการเงินของชาวราศีเมถุนนั้นจะกลับมาดีมาโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับหากมีโอกาสเนี่ยผมอยากให้คุณไปทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องการเงินโดยการไปทำบุญสร้างห้องน้ำถวายวัดวาอารามนะครับหรือว่าจะซื้อเป็นอุปกรณ์ล้างห้องน้ำไปถวายวัดก็ได้นะครับหรือถ้าให้ดีนะนะครับไปล้างห้องน้ำด้วยตนเองได้จะยิ่งดีเป็นอย่างมากนะครับหลังจากทำบุญเสริมดวงตามที่ผมบอกแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมไปอธิษฐานอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรไปอธิษฐานต่อหน้าพระประธานในโบสถ์ หลังจากอุทิศบุญเสร็จแล้วก็กราบขอพรต่อเบื้องหน้าพระประธานเลยนะครับผมหลังจากขอพรเสร็จแล้วกลับลงมาข้างล่างกรวดน้ำลงดินเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับคุณมีดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนภพลาภะช่วงของต้นเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบหกมกราคมช่วงนี้มีเกณฑ์มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับบวกกับดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เป็นคู่ศัตรูกันเล็งไปที่เรือนการเงินมักเก็บเงินไม่อยู่มีค่าใช้จ่ายร้อนๆเข้ามานะครับอยากให้ทำบุญโดยการไปไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่นะครับไถ่ชีวิตโคกระบือการปล่อยปลาก็ได้นะครับโดยเฉพาะปลาหน้าเขียงนะเป็นปลาหมอก็ได้นะครับปลาหมอโบราณเชื่อว่าจะช่วยในเรื่องของการทำมาหากินคล่องหากินเก่งนะครับหรือว่าปลาไหลก็จะช่วยในเรื่องของการหาเงินนะครับมีเงินเข้ามาลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะอันนี้ก็ลองไปทำบุญตามนี้ดูแล้วดวงการเงินดวงโชคลาภของคุณนั้นจะกลับมารุ่งเรืองและมีความสำเร็จเก็บเงินอยู่นั่นเองนะครับส่วนการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นหากมีโอกาสเนี่ยผมอยากให้ไปกราบขอพรนะครับอาเทพที่เป็นสายผู้หญิงนะครับเช่นพระแม่กวนอิมพระแม่ธรณีนะทรัพย์ในดินสินในน้ำนะครับผมหรือว่าจะบูชาแม่นางกวักช่วงนี้ก็ถือว่าดีโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะเป็นการกวักเงินกวักทองเรียกทรัพย์เข้ามาหาตัวเองนะครับผมอาจจะเป็นรูปลักษณ์ก็ได้หรือว่าจะเป็นแผ่นยันก็ได้นะครับใครสนใจบูชาเป็นแผ่นยันก็ติดต่อเข้ามาที่ช่องหัวใจนาคาของเราก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะบูชาเป็นพระศรีวลีก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นการเสริมในเรื่องของโชคลาภวาสนาการเงินของคุณให้กลับมามีความโดดเด่นมีความมั่นคงมีความปังมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะนะครับพระศรีวลีเนี่ยเขาเชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์ที่เด่นในเรื่องของโชคลาภนะครับแม่นางกวักเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของพระศรีวลีนะครับถ้าเกิดบูชาองค์ใดองค์หนึ่งหรือว่าทั้งสององค์ได้เนี่ยจะช่วยเรื่องการเงินให้กลับมาพลิกฟื้นคืนเป็นดีได้ยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับยังไงก็ลองติดต่อเข้ามาได้แล้วกันแอดไลน์เข้ามาตามที่อยู่ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับเราจะมีแอดมินคอยให้บริการคุณผู้ฟังอยู่ตรงนั้นหรือว่าจะบูชาที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องบูชากับช่องหัวใจนาคาของเราอย่างเดียวนะครับที่ไหนที่คุณผู้ฟังนั้นสะดวกก็ติดต่อขอบูชาได้เลยนะครับ เอาละครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในช่วงสามเดือนแรกต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงการงานและดวงการเงินหากคุณผู้ฟังเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์มีสาระดีก็อย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราโดยการกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ